How to Manifest ฉบับแกล้งๆนะคะ บางครั้งบางคราวชีวิตของพวกคุณทุกคนก็ต้องการความแบบสนุกสนานมีความสุขบ้างนะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าเครียดเสมอไปนะคะ การ manifest ก็เช่นกันทุกสิ่งที่คุณใส่ลงไปใน dream list ของคุณว่าคุณต้องการสิ่งใด สิ่งนั้นคือสิ่งที่คุณล้วนแล้วยังไม่มีจริงไม่จริง ทุกสิ่งที่คุณยังขาดแคลนอยู่ คุณกำลัง manifest ความขาดแคลนนั้น และคุณ attract ความขาดแคลนนี้เข้ามาเอง วันที่คุณตั้งจิตตั้งใจตั้งสมาธิพุ่งความสนใจไปอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นการเงินแบบที่เรียกได้ว่าจดจ่อกับเป้าหมายจนเกินไป ถ้าคุณมีสติจากการฝึกสติก่อนนะ ยังไม่ต้องไปสมาธินะ ถ้าคุณมีฐานที่มั่นหรือสติที่มั่นคง คุณจะรู้ทันทีว่าวันนี้คุณจะสารภาพกับตัวเองเลยว่าใช่ครับครู ผมคือคนหนึ่งที่ส่งแรงสั่นสะเทือนแห่งความขาดแคลนไปยังจักรวาลเสมอเลย กฎแรงดูดเป็นกฎที่สะท้อนตามคลื่นความเป็นจริงณ ใจของคุณ จับตัวเองให้ดีนะ จะมีคนสองขั้วจากตรงนี้อีกนะ ขั้วที่รู้ว่ากูได้แน่ๆกับเมื่อไหร่ฉันถึงจะได้สิ่งนั้นสักที ถ้าคุณยังเฝ้าถามคำถามตัวเองแบบนี้เช็คตัวเองด่วน คุณกำลังสั่นแรงสั่นสะเทือนแห่งความขาดแคลน create momentum พลังงานลบ ส่งไปยังจักรวาลและจักรวาลก็ส่งสิ่งนั้นสะท้อนกลับมาหาคุณเพิ่มอย่างแน่นอน มาแล้วนะ คุณเคยเขียน buy list ออกไปจากบ้านไหมคะ หนึ่ง น้ำยาล้างจาน สอง ผงซักฟอก สาม น้ำยาปรับผ้านุ่ม ทุกครั้งที่คุณจรดปากกาเขียน buy list ลงไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตของคุณครูมั่นใจคุณจะเขียนด้วยความรู้สึกแบบ เออ กูซื้อได้ทุกอย่างในโพยนี้โว้ย ความรู้สึกที่ซื้อได้ทุกอย่างในโพยนี้มันคือความรู้สึกของความเหลือเฟือแล้วนะ นี่คือบันไดก้าวแรกที่สำคัญที่ครูอยากให้ทุกคนกลับไปจับความรู้สึกเหลือเฟือประหนึ่งที่คุณซื้อทุกอย่างในซุปเปอร์มาร์เก็ตได้หมดเลยสำคัญตรงความรู้สึกของการมีพอ คุณลองเปลี่ยน buy list ของคุณดู จากของใช้ในบ้าน เปลี่ยนเป็นความปรารถนาที่คุณต้องการดูสิ เกมแกล้งๆนี้เนี่ยหนึ่งแล้วนะ ความรู้สึกคุณเป็นแบบไหน จับความรู้สึกนั้นมาแกล้งใหม่อีกรอบหนึ่งสองความรู้สึกที่คุณเล่นเกมเศรษฐีทำไมคุณเล่นมันแล้วคุณรู้สึกสนุกอะ ทำไมคุณไม่เคยเครียดกับมันอะทำไมคุณรู้สึกว่าแบบโอ้โหฉันรู้ฉันรวยฉันซื้อได้ ความรู้สึกแกล้งๆเล่นๆนั้นเนี่ยทำไมคุณไม่เอามันมาใช้กับการ manifest เพราะจักรวาลนี้ไม่ว่าคุณจะเล่นเกมหรือเกมชีวิตจริง การสั่นสะเทือนพลังงานมีค่าเท่ากัน คุณเริ่มจากการที่จับความรู้สึก เอาความรู้สึกเดิม ผสมกับความรู้สึกใหม่ วันนี้ครูให้คีย์ที่มันโคตรลัดกับคุณเลยนะ และนี่คือโมเมนตัมในการสร้างสนามพลังงานของคุณ แต่ถ้าคุณไม่สามารถก้าวข้ามพื้นฐานในเรื่องของการปลดล็อกจิตตัวเองกับความรู้สึกขาดแคลนได้แล้วล่ะก็ ครูบอกเลยต่อให้คุณเป็นเรียนกับเซียนเป็นเรียนกับเทพ ก็โคตรยาก คุณจะต้องทำให้จิตคุณคุ้นชินกับความมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือ คุ้นชินกับสนามพลังงานใหม่ คุ้นชินกับการ act เป็นคนใหม่ ครูถึงบอกไงว่ากระบวนการได้รับแล้วมันไม่ได้ยาก แต่กระบวนการของความตื่นเต้นเร้าใจระหว่างทางเนี่ยแหละ คือกระบวนการที่มนุษย์ทุกคนต้องการเสพความรู้สึกตรงกลางตรงนี้ เพราะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกตรงกลางตรงนี้ ต่อให้กูยังไม่ได้ซื้อมันจริงๆ กูก็รู้สึกดีได้นี่ คุณก็คิดซะว่าคุณกำลัง pre-order ของ จิตของคุณมันเริ่มแบบอ่า เริ่มเชื่อละ คิดทิ้งไว้ด้วยความสนุก ด้วยโมเมนตัมแห่งความสุข ทุกอย่างมาเสมอ หรือใครอยากจะ consult ครูเป็นการส่วนตัวอยากจะปรึกษาครู ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตวิญญาณภายในนะคะ ก็มีโปรแกรม One Day Mentor เช่นกัน สนใจก็รีบจองคิวครูให้สิทธิ์นี้ถึงแค่ปลายปีนี้นะคะพอยังเป็นราคาพิเศษเพียงแค่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ หรือใครบอกว่าอยากเจอครูแบบ full package เลยค่ะ อยากแบบจัดเต็มนะคะ ทุกมิติ Exclusive Private Coaching หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจแบบไหนติดต่อทีมงานแล้วเจอกัน